จอดเทียบเชิญชานชาลาที่ 2 ชาน Attention please, attention please. Passenger จังหวัด A111 นครสวรรค์พิษณุโลก
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับเราก็ได้ยินเสียงหวีด ที่อยู่ในชานชาลาที่ 6 นะ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 283 283 นะ กรุงเทพบ้านภูตาหลวง รถธรรมดานะครับ แต่วันนี้ไม่ธรรมดานะผม เพราะว่าวันนี้ขบวน 283 เนี่ย พ่วงตู้พิเศษมาด้วยนะ มีรถนอนแอร์นะครับ แล้วก็รถบจพป ขณะนี้ออกจากสถานีกรุงเทพนะ เดี๋ยวเรามาดูนะ นานๆเราจะได้เจอรถไฟสายตะวันออกเนี่ยพ่วงตู้พิเศษ มาแล้วครับ ทำขบวนด้วยอันสตอมแคทนะครับแคท4301ค่อยๆเร่งเครื่องมาอย่างสุดยอดนะ ขบวน 283 กรุงเทพบ้านภูตาหลวงนะฮะมาแล้วครับ ก็มีรถนอนแอร์นะจำนวน 3 คันนะครับ เนี่ยสวยงาม รถจัดเฉพาะนะไฮไลท์ตู้สุดท้ายครับบจพปสวยงามครับ โอ้โห สุดยอดครับ ก็ออกจากสถานีกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่แน่ใจนะว่าจะมีบริษัทไหนเหมาไปเที่ยวหรือเปล่า หรือว่ายังไงนะครับผมถึงได้พ่วงขบวน 283 วันนี้นะ แต่ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมนะ ถึงความสวยงามครับผม ก็อย่างที่บอกนานๆเนี่ยจะได้เห็นสายตะวันออกพ่วงตู้พิเศษสักครั้งนะ บรรยากาศยามเช้าที่ย่านสถานีกรุงเทพ แดดก็กำลังส่องสวยงามเลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
Landing time ได้รับ